วิสาหกิจชุมชนแปลงนาสะอาดเนี่ยปลูกข้าวมาตรฐาน จี เอ พี แต่วิธีปฏิบัติก็คือออร์แกนิก เพราะฉะนั้นมันจะเกิดไข่ผำอยู่ในร่องน้ำนะครับ ก็เลยได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมให้มาขุดเป็นสระเลี้ยงไข่ผำปัจจุบันวิสาหกิจน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของภาคเหนือที่ผลิตไข่ผำได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า เรามีไข่ผำสดอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัน ต่อเดือนนะครับ ครับผมแล้วไข่ผำ สดเนี่ย สามสิบ กิโลสามารถทำเป็นไข่ผำแห้งได้หนึ่งกิโลนะครับ วิธีทำแห้งก็ผ่านวิธี freeze dry กับอบลมร้อนนะครับคุณประโยชน์ก็จะต้องแตกต่างกันไป วิธี freeze dry เนี่ยเราขายอยู่ในท้องตลาดกิโลละ ห้าพัน บาท อบลมร้อน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ขายขายไข่ผำสดอยู่หน้าฟาร์ม ยี่สิบห้า บาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องการนำเสนอให้ท่านเห็นว่าวิสาหกิจเนี่ย ทำให้เกษตรกรมีรายได้ตั้งแต่ รายภาคก็คือปลูกข้าวนะครับ รายสัปดาห์ก็คือเลี้ยงผำ ผำถ้าเราเลี้ยงได้สมบูรณ์นะครับท่าน สิบห้า วันเราเก็บเกี่ยวได้หนึ่งครั้ง ถ้ามีผำอยู่ในบ่อหนึ่งตัน เราช้อนออกไปครึ่งตัน อีกสิบห้าวันมันจะเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งตัน เราใช้วิธีนี้แล้วมีสมาชิกเลี้ยงอยู่ประมาณแปดครัวเรือนที่ว่าเปิดใจเลี้ยงผำโดยเฉพาะนะครับ หลังจากนั้น เมื่อเลี้ยงผำและมีนวัตกรรมเข้ามาจับ ผมก็เลยทำงานร่วมกับราชภัฏกำแพงเพชรจากธรรมศาสตร์ก็เลยเกิด product ผำขึ้นมากมาย เมื่อทำงานเป็นทีมก็เปิดโอกาสให้ ผู้ที่คิด product ได้ได้เสนอต่อครับ
ผู้แทนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับด้วยบทบาทในการสนับสนุนการดำเนินงานของของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ก็คือการส่งเสริมและพัฒนากระบวนการผลิตให้มี ให้ได้มาตรฐานและคุณภาพ ซึ่งในส่วนข้างต้นที่ทางพี่ทิศดีได้นำเรียนว่าในการผลิตข้าวเนี่ยเราได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ครับนะครับซึ่งในส่วนหนึ่งในในกระบวนการเนี่ยจะมีแหล่งน้ำที่ปลอดภัย ซึ่งแหล่งน้ำที่ปลอดภัยเนี่ยนะครับก็ จากสารเคมีจะทำให้เป็นที่เพาะ ที่เพาะเลี้ยงของผำได้นะครับ
ค่ะก็การเปลี่ยนแปลงของเรานะคะ แบ่งออกเป็น สาม อย่างค่ะ ก็คือต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำค่ะสำหรับต้นน้ำของเรานะคะ เริ่มตั้งแต่การควบคุมตั้งแต่ขั้นตอนของการผลิตผำเลยค่ะ จากการสำรวจนะคะพบว่าเราเป็นแปลงผำแปลงเปิดแปลงเดียวในประเทศไทยค่ะ ที่ได้รับมาตรฐานแล้วว่าปลอดภัยสะอาดแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะนำไปสู่ สู่การที่เรานำไปเป็นกลางน้ำค่ะ กลางน้ำค่ะ เราเลือกใช้กระบวนการเทคโนโลยีนะคะ ก็คืออ่าเป็นเทคโนโลยี freeze dry ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยดึงคุณประโยชน์นะคะ แล้วก็โภชนาการนะคะ ของคุณค่าของไข่ผำออกมาค่ะ อย่างเช่นตัวโปรตีนนะคะ แล้วก็อย่างเช่นพวกตัวคลอโรฟิลล์โอเมก้าสาม หก เก้าค่ะ ในตัวไข่ผำที่มีอยู่มากนะคะนำออกมาใช้ค่ะ อีกครั้งนะคะเราค่ะ ก็ได้ทำการนะคะ ดึงตัวที่เป็นอ่าตัวอะมิโนนะคะเก้าชนิดค่ะ ที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้นะคะ และปกติเราต้องนำไปกินพวกอ่าพวกพืชหรือว่าพวกตัวที่เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราอะไม่ต้องรับประทานสัตว์ ก็คือเราอะได้รับมาตรฐานฮาลาลค่ะ แล้วก็เหมือนรับประทานตัวเนี้ยแทนตัวเนื้อสัตว์ได้เลย ก็ได้กรดอะมิโนจำเป็นครบทั้งเก้าชนิดค่ะ ทั้งสายโซ่สั้นและสายโซ่ยาวค่ะ เช่นตัวโอลีนที่เป็นสายโซ่สั้นค่ะ ก็ช่วยบำรุงระบบประสาทสมองนะคะ แล้วก็อย่างเช่นตัวที่เป็นอาโปรไบโอติกค่ะ ก็เป็นสายโซ่ยาวนะคะ จะช่วยอ่าบำรุงตัวพวก กระเพาะอาหารแล้วก็พวกลำไส้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นส่วนของปลายน้ำนะคะ ปลายน้ำของเราเนี่ยค่ะนำไปสู่การผลิตนะคะ แล้วก็นำไปออกสู่กระบวนการที่เราเนี่ยได้รับเครือข่ายร่วมกันของพวก เค บี โอ นะคะ แล้วก็เครือข่ายต่างๆค่ะทำให้เราได้ออกจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีศักยภาพทางตลาดที่มั่นคงค่ะ ทั้งในออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะ ตอนนี้เรามีจำหน่ายแล้วทั้งในโรงพยาบาล ร้านร้านอาหาร แล้วก็ร้านแบบว่า ร้านขายยาทั่วไปนะคะ แล้วก็ออนไลน์ทางช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Shopee ค่ะ เรามีจำหน่ายแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้รับมาตรฐานนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ได้รับอย.นะคะ มีสิทธิบัตรเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็มีการได้แข่งขันในเวทีระดับนานาชาตินะคะ แล้วก็มีการได้ตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติค่ะ มีรางวัลการันตีมากมายค่ะ อย่างเช่นเหรียญทองจากประเทศอ่ามาเลเซีย แล้วก็เกาหลี รวมไปถึงญี่ปุ่นค่ะ ก็ได้รับเหรียญทองมาค่ะ ก็เป็นเหมือนการยกระดับนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เราไม่ได้เป็นการแค่เป็นเพิ่มมูลค่าคุณค่าของผังเพียงเท่านั้นค่ะ แต่เรานะคะยังเป็นการยกระดับชีวิตคนไทยค่ะ และพร้อมเป็นต้นแบบนะคะ ที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ของไทยนะคะ ให้เทียบเท่าและเปิดศักยภาพของโอกาสของตลาดโลกต่อไปได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานรับรองว่าปลอดภัยจริง แล้วก็ส่งเสริมตัวที่เป็นรายได้ของตัววิสาหกิจชุมชนค่ะพบว่ารายได้วิสาหกิจชุมชนของเราต่อคนเนี่ยมีมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยการให้ส่งเสริมให้เขาปลูกผังทำให้เหมือนเป็นการเพิ่มมูลค่าของรายได้ของคนไทยของเรามากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำประเทืองเมืองกำแพงเพชรของเรานี้ เป็นเมืองดีควรที่ภูมิใจ อดีตการหน้าด่านเมืองเอกแคว้นไทยสำคัญ